อ๋อกดวิดีโอก็ดีนะ ไหนบันทึกแล้วเราก็ถ่าย วันนี้เรามาปล่อยความทุกข์ความโศก ความเศร้า ความเหงาความหงอย
ที่ไหนอาจารย์
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้อยู่ที่เขาค้อค่ะ ไปรษณีย์เขาค้อนะคะ ไปเลยไหมคะ
เอาไปเลย
Okay. Yeah.
ไปทิศเดียวกัน โนสตรอเบอรี่สุดยอดมากเลยค่ะ อยากให้มาดูนะคะ ให้ญาติพี่น้องมาดูต้นสตรอเบอรี่ เขาปลูกแบบอลังการมากเลยนะคะ ตอนนี้ครูเปรมวดีก็ กำลังถ่ายอยู่โอ้ยข้างหลังครูเปรมวดีสตรอเบอรี่แดงมากเลย
ถ่ายเป็นวิดีโออยู่ละ
ดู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  โอ้ my god อยากจะเก็บกินมากเลยนะคะ
กุ้งถ่ายใกล้ๆให้พี่หน่อยใกล้ๆหลายๆรูปเร็วๆ
ตอนนี้ค่ะครูเปรมวดีให้ถ่ายนะคะ อัดวิดีโออยู่ให้ถ่ายมา
เอาแบบเก๊กๆๆๆเป็นยัง เอาไหม
เอา
อย่าเอาอันนี้เอาอันนี้มาทางนี้เอามาทางนี้อ่ะ
one two three งั้นพี่ก็ไปต่ำกว่าเดิม โอเคหนึ่งสองสาม
กดหลายๆครั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
อีกหนึ่งหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม โอเค
Thank you พอละ แต่ว่าจะนั่งอยู่นี่
โอ้ย มันก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ แต่ว่า สุดยอดมากเลยนะคะ เดี๋ยวขอไปดูฝั่งนั้นหน่อยนะคะ คือมีกระต๊อบน้อยเขากำลังขายสตรอเบอรี่อยู่นะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยว ตอนนี้เด็กโรงเรียนบางคนก็ไม่เข้ามานะคะ ใช่
เขาขี้เกียจเข้ามาแล้วครับ
โอ้ย จะไปถามเขาก่อนนะคะ เก็บสตรอเบอรี่กินได้ไหม เดี๋ยวนะคะ ไปถาม สวัสดีค่ะ อันนี้กำลังทำอะไรคะ เอาวัชพืช
ทางหญ้าค่ะ
อ๋อ
ทางหญ้าก็เก็บไป
ค่ะ อันนี้คือกำลังใส่ปุ๋ยกี่วันแล้วคะเนี่ย เม็ดสีฟ้าๆเนี่ยใส่ปุ๋ย
อันนี้ใส่ ผมก็ใส่ปุ๋ย
อ๋อ กินในไร่เลยได้ไหมคะ แบบว่า เด็ดกินเลยได้ไหมลูก ได้ ค่ะ <laughs> ขอบคุณมากนะคะ อันนี้เป็นเจ้า
มาเที่ยวเหรอ
ค่ะ มาเที่ยวค่ะ มาจากสกลนคร
เหรอ
ค่ะ นี่เป็นเจ้าของสวนเองหรือเปล่าคะ
ค่ะเจ้าของสวนเอง
อ๋อ ปลูกมากี่ปีแล้วคะ
มา2 ปีนี้นี่ค่ะ
อ๋อ 2 ปีได้ประมาณ คิดเป็นรายได้ต่อเดือนประมาณเดือนเท่าไหร่คะ
นี่เหรอ
ค่ะ เฉลี่ยน่าจะ
เฉลี่ยเดือนนึงก็ได้ แสนกว่า
โอ้ รายได้ดีจังเลยนะคะ
ดี
ปีหนึ่งก็เป็นล้าน
ดีก็นอนทนเยอะ
อ๋อ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
เออค่ะแค่นี้ก็นอนทนแสนกว่า
อ๋อ แต่ก็คุ้มค่านะคะ
ก็
อ๋อ บรรยากาศก็จะหนาวตลอดทั้งปีเลยใช่ไหมคะเนี่ย
โอ้ หนาวที่หน้าหนาวค่ะ
อ๋อ หนาวแค่นั้นน่ะ หน้า ถ้าเป็นหน้าร้อนนี่ปลูกได้ไหมคะ
ปลูกไม่ได้ค่ะ
อ๋อ ต้องให้
หน้าหนาวนี่ก็ไม่มีลูกเลยค่ะ
อ๋อ ต้องให้ช่วงนี้เท่านั้นเนาะ เดือนหน้าน่ะปลูกได้
หน้าหนาวนี่ก็มีลูกหน้าร้อน
ชิมได้เลย
ค่ะค่ะค่ะ เดี๋ยวตอนนี้จะให้วีรพัฒน์ชิมดูนะคะ ลูกสดแล้วเป็นยังไง วีรพัฒน์ หาเลือกลูกสดๆมาให้ครูชิมด้วย
เดี๋ยวนะครับผมเดี๋ยวจะ เอาลูกไหนดีเนาะที่มัน ได้หน่อย
ตอนนี้วีรพัฒน์กำลังหานะคะ
โอเคเห็นแล้วนี้
เห็นแล้ว เห็นแล้ว
เนี่ย
โอ้ย เหมาะกับคนมากเลยนะคะ
<laughs> โอ้ยนี่ ตัวนี้ลูกนี้ใหญ่อยู่
บอกว่าลงทุนไปแสนนะคะ โอ้ยอย่างนี้มาหาแฟนแถวเพชรบูรณ์เลยนะคะ
ยัง
อ๋อ โอเค
ตัวนี้อาจจะไม่สุกนะครับตัวนี้แต่เราจะลองชิมดูพี่
อาจจะอมเปรี้ยว เปรี้ยวนิดหน่อย เอาปิดแล้วนะคะ เป็นไงรสชาติ แหลม
อร่อยมากครับอาจารย์อร่อยมากพี่ดวง
โอ้ ยใส่กูหน่อยกูหน่อย
<laughs>
ตอนนี้ เห็นวีรพัฒน์ แต่ว่าลูกนี้มัน ไม่เหมาะสมนะคะ ต้องหา
แต่มันก็ไม่เปรี้ยวนะมันหวาน อร่อยมาก
ชิมอยู่3ลูกด้วยกันนะคะ แต่ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่เดี๋ยวชิม สุดยอดค่ะ ตอนนี้ครูเปรม ยืนอยู่ที่ไหนครูเปรม มัวถ่ายวิดีโอถ่ายมิวสิกอยู่หั่นละ
หอเดียวได้
หอเดียวได้นะคะ ตอนนี้มากับนักเรียน3คนและก็ครูอีก2คน
สวยงามมาก
ตอนนี้
ค่ะ
เฮ้ย เผื่อจะขึ้นมาได้เหนื่อยมากเลย มองดูข้างล่าง ใช่